SmartThings จาก Samsung แค่ปุ่มเดียว ทำได้มากกว่าแค่ควบคุมทุกอย่าง เปลี่ยนแอร์เป็นโหมด Wind Free หรือปิดทุกอย่างได้แค่ปลายนิ้ว SmartThings ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย
เก็บเอาดาวล้านดวงมาร้อยมาลัย
แต่ทั้งหมดก็เพื่อให้คุณได้อยู่กับวินาทีที่คุณรัก
และทำบทเพลงที่คอยกล่อมเธอในใจ ด้วยแสงตะวันของฟ้า
วินาทีที่คุณไม่อยากขยับไปไหน
และมีบทเพลงที่ได้กลั่นความในใจ ช่วยทำให้เธอฝันดี
อยู่กับวินาทีที่คุณรัก ด้วย SmartThings ที่คุณเลือก จาก Samsung